โอเคครับผมวันนี้ผมช่างเบิร์ดนะครับก็มาช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เมษาแล้วหน้าร้อนแล้วนะครับเราก็มาจัดโปรโมชั่นให้กับเดือนพฤษภาและวันแรงงานอะไรกันแล้วกันนะครับต้นเฉพาะไลฟ์นี้นะย้ำเฉพาะไลฟ์นี้เลยนะครับใครคอมเมนต์ใต้นี้แชร์อันนี้จะได้โปรโมชั่นทั้งหมดนี้นะครับนี่คือรถเกี่ยว 4 คันตรงนี้นะครับเป็นรถเกี่ยวที่ผมจะจัดโปรโมชั่นให้กับลูกค้านะครับผมก็คือจะ service ทั้งหมด 25 รายการน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันไฮดรอลิกเปลี่ยนให้ใหม่แบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่นะครับเช็คอัดลูกปืนสายพานเช็คให้นะครับผมนะครับล้างทำความสะอาดให้ใหม่หมดนะครับใบตัดตั้งให้ใหม่หมดส่งถึงหน้าบ้านในราคานี้คือเหมาทุกตัวเลยก็คือทั่วประเทศอยู่ที่ 55,000 บาทอันนี้นะบอกไปเลย 55,000 บาทเฉพาะไลฟ์นี้นะครับผมเริ่มต้นด้วยคันนี้เลยนะครับ เครื่องดีเซลทั้งหมดนะ อ่ะซูมมาทางนี้ อันนี้เป็นยันม่านะครับเครื่องดีเซล2สูบนะครับผมนี่เป็น2สูบดีเซลเกี่ยวข้าวพวกนี้เกี่ยวได้วันละ5ไร่อยู่แล้วครับทุกคันนี้เกี่ยวได้หมดนะครับผมนะเริ่มต้นที่คันยันม่าตัวนี้ก่อนเดี๋ยวไล่ก่อนนะเป็นเหมาโทษทีกี่สูบ ลืม อ่ะโอเคอันนี้เป็นยันม่าสูบเดียวโทษทีสูบเดียวนะครับทั้งหมดนี้คือเป็น8แรงม้ากับ9แรงม้าทั้งหมดเลยนะครับผมนะอันนี้เป็นยันม่า8แรงม้านะครับเครื่องดีเซลเกี่ยวข้าวได้วันละ3-4ไร่อยู่แล้วนะครับแท็กสวยทุกคันนะครับตัวนี้นะแต่แบบเป็นนี่ CA 100นะครับผมตัวนี้จะ10แรงม้านะครับตัวนี้ ลดราคาลงมาให้อยู่ให้เท่ากันหมดเลย 55,000 บาทเท่ากันหมดนะครับปกติมันอยู่ที่6ราคาเต็มทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ 68,000 บาทแล้วก็ลดลงให้เหลือแค่ 55,000 บาทสำหรับไลฟ์นี้แชร์อันนี้ไปต้องแชร์ด้วยนะถึงจะได้โปรโมชั่นนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง2สูบ10แรงม้านะครับผมนะก็จับจองกันได้ข้างล่างคอมเมนต์มาแค่บอกชื่อรุ่นนะครับ CA 100 CA 8นะครับผมนะแล้วก็ตัวนี้ Combine New ตัวนี้จะเป็นมิตซูนะครับผมแต่ตัวนี้ข้อดีคือได้แท็กใหม่ทั้ง1คู่ไปเลย ได้แท็กใหม่1คู่ไปเลยอันนี้นะครับผมนะอันนี้นะครับ เดี๋ยวจะค่อยๆไล่นะครับทุกตัวจะใช้คันเลี้ยวแบบเดียวกันก็คือคันเลี้ยวแบบเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเป็นระบบเป็นระบบคันโยกทั้งหมดนะครับจะง่ายดูแลรักษาง่ายไม่ค่อยมีระบบไฟฟ้านะครับผมแท็กสวยทุกคันใบตัดตั้งให้ใหม่ทุกคันตู้นวดทำความสะอาดไม่มีเสียหายไม่มี ทั้งหมดนี่คือไม่มีอะไรที่จะต้องซ่อมบำรุงเพิ่มเติมคือพร้อมใช้งานไปเลยนะครับลองกระสอบได้2กระสอบทุกตัวยกเว้นตัวนี้ตัวเดียว ยกเว้น2ตัวนี้ จะเป็นรองกระสอบได้แค่กระสอบเดียวแต่แรงม้าเท่ากันนะครับก็คือ8แรงม้าเท่ากันเลยนะครับแต่ข้อดีคือไอ้2ตัวนี้ จะเป็น2ตัวที่เกี่ยวข้าวได้สูงกว่านะครับ ตัวมิตซูคันนี้กับคูโบต้าคันนี้จะเกี่ยวข้าวได้สูงกว่า2คันนู้นนะครับยันมานั้นเกี่ยวข้าวได้ไม่เกินเมตร30แต่2คันนี้ได้ประมาณเมตร50เกี่ยวได้นะครับเพราะว่าตัวโครงสร้างรถใหญ่นะครับผมใหญ่กว่าแล้วก็ ตัวเห็นสังเกตตัวนี้ป่ะเนี่ยผมสูง170 173เซนแต่เนี่ยสูงเท่าอกผมเลย เนี่ยนี่ก็เหมือนกันนี่ก็อกเท่าอกผมเลยหมายความว่า มันเกี่ยวข้าวเกินเมตร50อยู่แล้วนะครับ นาปีนาดำนาหว่านเกี่ยวได้หมดนะครับข้าวลงข้าวตั้งเกี่ยวได้หมดครับความเร็วสูงสุดได้ถึงประมาณ5ไร่ต่อวันแต่ ก็ขึ้นอยู่ฝีมือผู้ใช้นะครับบางทีบางคนอาจจะเกี่ยวได้แค่วันละ2 ถึง 3ไร่อันนี้ก็แล้วแต่สำหรับโปรโมชั่นนี้นะฮะก็คือเนี่ยลองแพนภาพไปรถสวยทุกคันยันม่า2คันคูโบต้าคันหนึ่งมิตซูคันหนึ่ง3คันทั้งหมด4คันนี้ ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับผมส่งถึงหน้าบ้านเลยครับมัดจำเพียงแค่10,000 บาท 10,000 เท่านั้นนะครับมัดจำถึง1 บาทที่เหลือเก็บหน้างานนะครับผมมีการแปลภาษาไทยให้นะครับคู่มือภาษาไทยให้สอนหน้างานให้นะครับว่าเกี่ยวยังไงใช้งานยังไงนะครับผมนะส่งตรงถึงหน้าบ้านเลยสำหรับ ต้อนรับวันใกล้ถึงวันแรงงานแล้วเนาะใกล้เดือนพฤษภาแล้ววันหนึ่งที่จะเริ่มเกี่ยวข้าวเอ้ยเขาเรียกอะไรปลูกข้าวแล้วผมช่างเบิร์ดก็เลยจัดโปรโมชั่นให้4คันนี้นะครับ ฟรีทั่วประเทศย้ำนะฟรีทั่วประเทศ 55,000 บาทจะส่งฟรีแต่ถ้าใครมารับเองใครรับเอง4คันนี้ ไม่ถึง 50,000 มารับได้เลยนะครับโอเควันนี้ผมช่างเบิร์ดไปแล้วครับบ๊ายบาย